ถ่ายคนปีนต้นลำไย
ถ่ายตอนล้นมาดีป้าอีกตอนล้นตอน
ไม่ พี่จับไปเฉยแล้วก็หนูถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ยนะ
ไม่ใช่พี่กลับกล้องไม่ใช่
อย่างเงี้ยหรือ
ถูกต้อง
ใช่ใช่เดี๋ยวก็
ถึงไหม เห็นไหมผึ้ง
ยัง
นั่นแหละตามนั้นแหละหนูกดไปแล้วพี่เอานิ้วชี้นิดนึงไปแล้วเว้ย
ไม่รอดูไอ้ท้าที่ล่นต้นไม้ด้วย โอเคโอเค อันนี้ผึ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวก็หล่นต้นไม้เป็นท้าอีก
จ้าเอ๋จ้าเอ๋มาดูลิงค่ะดูลิงปีนต้นไม้ค่ะ
ดู ตอนล่นสิ
เดี๋ยวช่อลดาก็จะเป็นลิงมั้ง
ถ้าล่นจะสวยงามป้าตรงนั้นนะ
ใครพึ่งจัดผึ้งก็จะเริ่มจะแตกรังแล้ว มันจะหักวะน่ะ
ถ้าล่น หู
มันจะหักวะน่ะ
ก็ถึงว่าตะกี้
ไม่เอาเก้าอี้มาทางเอาบันไดมาตรงนี้ดีกว่าป่ะพี่ลงมา นั่นน่ะโอ้พวงเบลเลอร์เลยน่ะ
เนี่ยนะ
นั่นน่ะพี่ น่ะพวงตรงนั้นน่ะทางซ้ายมือขวามือพี่จะได้อยู่รังนกมันมีนกป่ะน่ะ
ไม่มี
เปล่างานเข้าเลย
เอา
ไปทำร้าย
ยังเดี๋ยวก็อยากที่จะ เดี๋ยวจะตัดทิ้งไหม